แล้วให้กินให้หมดก็สวัสดีค่ะมากินข้าวด้วยกันเด้อค่ะ ครัวรวมใจนะคะอันนี้เขาดังแล้วนะคะเพราะว่าเขากินเจก็เขาก็เลยดังกว่าก็เลยกินคนเดียวนะคะเนี่ย <laughs> อันนั้นกินกินหมดทุกอย่างนะคะโต๊ะนั้น
มันนั่งไม่ได้ค่ะมันแน่น
<laughs> จ้ะ คือ
มันจะแน่นไปค่ะ
อ่ากินหมดทุกอย่างโต๊ะนี้ อันนั้นกินเจ สำหรับแม่ชีแม่ขาว อ้าวนี่ค่ะ อ่ามากินข้าวด้วยกันเด้อเอฟ
มามาลุงพันธุ์
ซี ไปลุงพันธุ์หม้อบักเริ่มเพิ่มเลย
มา
ตักไว้แล้วของลุง
มานั่งข้างๆนี่ก็ได้
นั่งข้างๆนี่ก็ได้บ่
มันบ่ซอสดอก
เราก็นั่งนั่งข้างประดานี่
อันนี้เจ้าโจเจ้าอ่ะเจ้าเยี่ยมมาเจ้าเยี่ยมมาโจ
อืมบ่ซอสดอก เนาะ เอาที่เข่าขังไว้ก็ได้
โอ้มีโอกาสได้นั่งข้างประดา
อืม
เออไป
ยับไปเท่า
เห็นไหม
มาเอามา
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันแน่น
ข้าวเป็นสีแดงบ่เอาข้าวเป็นสีนี่ก็มี
เออ
อืมขาวขาวขาวงามๆก็ได้
มันแน่นมันแน่น
อืมอ้าว อันนี้เดสะคือบ่แกะสะอันนี้นะมันอันนี้
ไปพอฟื้นไปอีกคนหนึ่งก็เต็ม
แกแกกินเพื่อ
แล้วมันแซ่บ
มันบ่
อันนี้
กินมันเลย
มีตอนเนื้อวะนี่แก
คือบ่นอน จำน้ำไปก่อนนะ
โอ้ยคือเฮ็ดกระตัน
แกกินเพื่อกินมันเลย
อืม
ยอดอ่อย
อืม
เรียบร้อย
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ
ยอดอ้อยหลังบ้านเฮากับของลุงอีก
อ๋อเกือบแซ่บ เกือบแซ่บ
อร่อยอร่อย
มามา
มันยังซั่วไก่บ่
อืม
สอไก่ยะที่
ไก่มาแต่แต่ไก่
อันนี้ก็นี่นะนี่ไปเก็บมาคิดแน่
ไก่บ้าน ปลาซื้อ
อาเจ้า
เดี๋ยวมากินค่ะ
มันยังคือแข็งได้เข่านี่
บอก
ที่พี่เข้าซุกใหม่
ข้าวเย็น
หมกพริกหมกเกลือ
อุ่น อุ่นข้าวเย็นกับบ่เปื่อย
อ่ะเอาเอาออกอ่ะที่ว่าแข็งก็เอาออก
ๆอันเดี๋ยวเนี่ยเข้าเนี่ย
ตอนร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อเด้อ
เอานี่
ได้เลย
นั่นละจังว่าซอยกินนะมือวานนี่ละเบือ
ตอนร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อ
นี่ โอ้คอยสิมักอันนี้ละคอยอืม
โอ้เน่าแล้วบ่น้ำก๋วยเตี๋ยว
นี่มันช้อนก๋วยเตี๋ยว
ว่า เนี่ย
กินว่างเขาแล้วเกี่ยว
อืม
หูหนู
หืม
เห็ดหูหนู
ไปแต่งกันมาก
เฮ็ดจันทร์เอา
ลุกไปเอามาอีไป
เอาก็นอน
เอาหยัง
ถ้วยนั้นเต็มถ้วยอยู่เอาไว้ให้ลุง
นี่จันแดงเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงอันนั้นสิบสองถ้วยเด้อ
เออมากินแล้ว
น้ำแข็งใส
จ้า
เหลือสิบสองถ้วย
น้อง
ใครจะเอาขนมก็เอาเด้อ
น้องคุยเลยเช้า
เอาน้ำแดงไม่ต้องใส่เครื่องในเด้อ
เพราะว่าน้ำแข็งยัง
เพื่อจะกินกับข้าว
อ๋อตักเอามานะตักออก
ไม่มาน้ำแข็งยังไม่มายังไม่ทราบ
กินซะก่อนจะเอาแล้วกินน้ำแข็งน้ำหลัง
เท่โลดเพราะว่า
ไม่รู้ว่าจะได้กินไหมมันเนี่ยน้ำแข็ง
ถ้วยบางไง
อืม
อืม
ดอกหลงเถอะเนาะ
ไม่ว่าถ้าใครไม่รอน้ำแข็งใสก็เอาขนมเด้อ
อืม
ไปดังไปดัง อืม เขาก็ยืมมาก็ได้หรอก
มา
อ่าใกล้เลยแล้วเจอแล้วไม่ได้กินเนาะ
กินแบบนักรบ
อืม
พร้อมรบบ่
พร้อมที่แล่นตลอด
อืม
ยืน
แบบทหาร
พร้อมทุก
ปุ๊บมาเลยลิ่
บ่แบบนักรบ
พร้อมทุกสถานการณ์
งเลยใช่ไหม
อืม
กินแบบอยู่ผู้เรือไฟเลยแบบ
อืม
อืม
กินพร้อมจมูก
อืม
ตุ้มมากตีลังกาเลยล่ะ
บ่
เออแบบนี้นะ
ตีลังกาออก
แม่นอะไรบ่
ว้ายไฟสิบ่ย่านตาย
ก็นั่นแหล้วตีลังกาออกอะ
พกตุ้มบ่
อืม
พวกตูมาแล้วตลอด
เบิดเนาะตกตุ่มก็ได้
เสียงดังตึ้มแล้วฮะแลนโลด
แล้วลงคุ้มบ่
อืม
เลาะวัด
ลงหลุม
อืม
อืม
อัน ทั้งเทิงนี่ปูอันที่นอนกับอันผ้าห่มทั้งใต้กับบังอยู่ตารางนะก็เขาก็ขุดหลุม
มันเกิบ
มันบังเกอร์
ปูสนะเนาะ
อืม
เพราะว่าพวกผ้าห่มหรือว่า
นี่ได้ถามไม่ได้หัวมันโล้นๆอยู่ตะกี้แก้เสื้อใจกระโปรง
นั้นนี่นะ
เสียงปืนดังอะ
เอากินบ่
แหลนตั้งแต่ผู้เหล็กไฟอันเฮ็ดเขาไหน่ะ
แล้วลง
อูมแหลนน่ะ
มา
อืม
อุ้มควายนี่บ่
เออเอื้อยพัด
ดีท้อมี ดีท้อมีทิมเนาะ
อืมเอื้อยพัดอันล้มพวกล้มเขานะโต
หลายคนมา
อืม
ก็ว่าไปเจ้าแหลนก้อนเลยกับพี่เคย
อืม
ผ้าแหลนก้อน พี่เคยพัดออกเขา
เลี้ยงไว้ไม่ได้ยังเล็กอยู่ ไก่กระโดดเนาะไหน่ะเนาะ
เอาเอ็ดไก่ได้
คือเจ้าน่ะ
ไก่ใด
อืม
บ่
อัน
เอาให้ได้
กระตัน
ผู้บุญ
กระตันแจงแสงจันทร์นะก็ต้องหึ้นข้อพอและพอน่ะแหลนจนฮอดเฮือน
อืม
อืม
เขายิงลงอยู่เรื่อยแถวภูเหล็กไฟ
อันนี้นะมัน
อืม
ตลอด
ยังน้อยอยู่
น้อยอยู่
ค่อยผัดแข็งแรงอยู่ค่อยก็เลยออกแล้วก็
ปืน ปืนข้อร้อยห้า
พา อันผ้าเจอันอันแพร่อันสีประโดนะมัดเจอข้างหลังแล้วก็กอดข้อแล้วก็แน่นล่ะ
แลนน่ะเจ้ แม่นเพิงอะไรแต่เก่านะ
เอาตอนพอค่อยอัน
สุกแล้วไปแล้ว
ตอน ตอนพอค่อยถืออัน
แล้วมานางแม่เนาะน้องเฟิร์ส
ถือกับดัก
ตอนพอ
ระเบิด
พอเจ้าอันขาข้าเราค่อยไปแล้วไป นิคมแล้ว
เจ้าปานิคมแล้วจังค่อยยังไปอยู่น้ำไอ้ประวัติน่ะนะตอนนั้นน่ะค่อยอายุเท่าเลย
อืม
ค่อยยังจื้อได้อยู่ได้ค่อยให้ ให้
เอ๊ะเขาคือยังได้ไปอยู่มาอยู่กับกอก
เอาแม่ค่อย
ห้าปี
แม่ค่อยไปอัน
สี่ปีห้าปีนี่แหละสี่ปีนี่แหละ
แล้วไปเหอะ
แม่ค่อยก็ไปอันเมืองสกลมาอันตัดมาตัดขาพอค่อยนี่เด้
เปล่า อ๋อ
เราก็ไปอยู่ในประวัตินะ
ที่โดนที่โดนกับดักนะ
เราเราเราเย็บเราเย็บกับระเบิดบ่
อืม
อืมขาข้า
แล้วเราได้เงินเดือนอยู่บ่บัดนี้
ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เป็นทหารเนาะเขาเป็นชาวบ้าน
ความไม่ไร
ได้นะเมียเรา
เขาไม่ฮือบ่
เมียเราเลี้ยงอยู่ตลอด
มา
อืม
เขาก็ไม่ฮือเราเนาะ
ถ้าเป็นชาวบ้านเนาะไม่ได้เป็น
มีเถอะ
อืม
บ่
ไปเอ็นไฮเอสูแล้วเขาดักไว้เขาเอ็ดไว้ปั๊บ
นักระเบิดสหายบ่หรือของเจ้าหน้าที่
พอมัน
จักไม่รู้จักไม่รู้จักของเพื่อ
สหายดักเจ้าหน้าที่บ่หรือว่าเจ้าหน้าที่ดักสหาย
สหายสหาย
แล้ว
ตอนเขาอยู่แล้วเขาเขียนจดหมายเชื่ออันเขียนไว้อยู่ดี ห้ามมาอีกเขาว่านะ
อืม
อันมาและอันเอาเรื่องไปบอกอันตำรวจทหาร
อืม
อืม
ระวังขาขาด
มีตำรวจทหารด้วย
เออเขาบอกอย่างนั้นว่า
มันเป็นพื้นที่สีแดง
เออ
โอ้เจ้าไปอยู่พื้นที่ สนามรบแล้วบางกอกเจ้าขึ้นไปอยู่
อืมอ่ะ เอฟ ซี นะคลิปนี้ก็
เจ้าว่าธรรมดาบ่
แล้วอัน ลงแล้ว
ตอนนั้นเราก็ยังจำได้อยู่
เขาเขาไม่ให้ไปไล่ไปนาเลยตรงนั้นน่ะเขาบอกว่าเป็น
คอยก็อยู่นำ
เขาหนีบ่น่ะเห็นมีเฮือนอยู่หกหลังเข้าไปตะกี้
เขตของเขา
อยู่น้ำแม่บ่าวนกนี่นะแม่บ่าวนกกำลังเป็นสาวอยู่เนาะ
อ่า หัวนี่เขาจะเอาอัน
แม่มาโนขาไป
ไม้ลำใหญ่ๆแล้วว่าอ้อม
ตอนเจ้าที่ขาขาดน่ะ
คอยก็ให้ อยู่ให้แล้วขึ้นฮอดดอกขึ้นฮอดแม่
อ้อมไว้ เฮ็ดคือลักหัวนี่
แม่ก็เสือ อ่องขึ้น อ่องขึ้นแต่บ้านเท่าน่ะขึ้นผู้ใดขึ้นหลังพุทธมองผู้ใด
เงินห่อบ่
ขึ้นมาเนี่ย
เอ้าไปนั่งเครื่องบินมันไม่มีรถเด้
เงินห่อ
ไปนั่งเฮลิคอปเตอร์
อืมไปนั่งเครื่องบิน
ห่อมันลงมาหลังคง
บางเทื่อเขามันเต็มเขาก็บ่ให้ขี่ย่างลงมา
ทหาร อืม <coughs> เงินขึ้น
ลูกค่อยคนแรกก็บินบ้านขึ้น
ขึ้นแล้วก็มาลงสกุลแล้วเอามารักษาตัว
ขี่เบิดอะไร
เฮลิคอปเตอร์
อยู่สกุลนี่แล้ว
เด็กน้อยอยู่ในเฮือนมีบักเดียวบ่ได้ขี่
แล้วก็
ที่ห่อเนี่ย
นายสมเด็จ
มาตอนนั้นมาตอนเขาส่งกลับมาแต่สกุลก็ไปลงวิทยุหลังพุทธมองหมดแล้วก็ขึ้นไปอ๋องลงมาล่ะ
อ๋อ เออ
อืม
เนาะเนาะ
พวกอะไร
เวลาขึ้นเนี่ยเขาให้เอาสำลีเด็กน้อยยัดเข้าหู
อ๋อมันเสียงดัง
บางคนก็เวลาขึ้นมาเนี่ยไปจอบอยู่สนามฮ้อถ้าขึ้นฮ้อมาบัด
ได้ยินบ่
เข้ามันเต็มได้เข้าสามสี่ชอบ
เบ้าเสยมันว่ามันมันมันมาบ้านเพิ่นเหรอบ้านนาแก่เนี่ยนะบ้านปะนูนนะ มันเลยได้ขี่เครื่องบินมันน่ะ
อืม
อืมคือแล้ว
อืม
อ่ะ
คอยก็ยังได้ขี่ขี่เครื่องบินเธอนึงไปก่อข้าวน้ำแม่ก่อนนะนั่งเครื่องบินไป
อืม อืม
ไปก่อข้าว
บัดมามิจะเข้าที่บ้านเต็มฮ้อ
บอก
บางคนบ่ได้ขึ้นกับฝากเข้ามาย่างลัดเอา มาเอาอยู่บ้านพี่
ยังรัดมา อืม
มันเมื่อยเด้
อย่างไรก็เคยไปหาอยู่
ป้าเฮ็ด
แสนทุกแสนเนี่ย
ป้าเฮ็ดบนนี้นะ
เออจะมีป้า
ดูนะ
เข้ามือนึงแบกมาแต่บ้านหนองบอโพนงามลัดมากก็โอ้ย
บ้านลุงพันธุ์เนี่ยเนาะ
ยางตายออก
แสนทุกแสนยากยังว่าเลี้ยงลูกเลี้ยง
บ้านลุงพันธุ์นะ
ผ่านมา
ลูกเก้าคนสิบคนเข้าคอเข้าหายังเลี้ยงง่ายหมดคู่มือนี่นะเฮาเลี้ยงยำคนก็ยังยาก
ทับงัวทับควายน่ะลัดมาทับงัวทับควายน่ะ
อืม
คำพักแพ้วน่ะ
โอ้โห
ลัดลงมา
ข้าวเบิด
ลุงพันธุ์เนี่ยหูจักอยู่บ่ <laughs> ป้ามีหูจักบ่
ย่างไปแล้วนี่ ย่างบด
ข้าวเบิดนี่แหละนี่มัน
ยังหมด
สหายก็เห็นบดแถวน่ะ
ยังน้อยอยู่วาง
อืม
เขามาลัด
สองปีนี่แหละ
อืม
ตอนนั้นน่ะ
อาจจะบ้านไปเอาขนมบอก
ไปหาบข้าวแล้วมันเมื่อยแล้วมาเลยกินข้าวแน่กินข้าวเนี่ย
กินน้ำแข็งบอกมันจะมาไหมล่ะ
ห่วยยากๆอะไรนะแห้งเมื่อยนี่ว่ะ
มาเมื่อไหร่ก็กินมานั้นเนาะ
มากับอิตาพ่อร้อยแล้วก็บักโจนพากันมา
โอเคจัดไป
<laughs> ย่างขึ้นมา
คือเรียกได้มอเตอร์ไซค์แล้วเนาะอัน
อืม
อันอันอัน อย่างก็เนี่ยคู่โตนะ
ให้พ่อไปซื้อให้มั้ง
เขาว่าเขาว่าน่ะสงกรานต์นะคะไม่ได้เข้ามาอย่างนี้
เออให้พ่อไปซื้อให้มั้ง
อืม
ไม่หยัง
เขาบอกว่าสงกรานต์เขาจะไม่เข้ามารดน้ำแข็ง
อืม
อืมเขาบอกเลยเนาะ
เออเขาบอกแล้ว
อืม
มันงานหนัก
เพราะว่ามันมัน
งานเยอะมันไปไม่ได้
มันมีหอด มันเขายุดพร้อม
อืมมันชงน้ำแข็งหลาย
ป้าดาซ่อนก๋วยเตี๋ยวเด้อหกอัน
มันเนี่ย
เขาเอาน้ำแข็งหลายเขาเอาน้ำแข็งเล่น
มีเจียวด้วยเนาะ เจียวเขาไม่อยู่อยู่ไหนเนาะ
อืม มาแกะข้าวบ่ค่อยทิมเรา
บอก
มันจะบอก เขาเก็บทิมแหละเมื่อเช้า
มันกระปุกบักใหญ่นี่ของก้อย
เออ
อืมขอบคุณแม่ครัวขอบคุณแม่ครัว
อันอันนี้อันนี้มันมันจะอืม
อร่อยมากกับข้าว
เจียวเจ้าตำมันก็แซ่บ
หมามันคาบแล้วก็เลยกินเลย
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพระเอก
รักแมว
นั่นแหละพอเอาอันมาเนี่ยนั่นน่ะค่อยตักแบ่งจะช่วยโกบนั่นน่ะ
เอ้ย ไปละ
อีพอพื้น
ไอ้พ่อไปซื้อมั่งซื้อมาจากสองกระสอบสามกระสอบเนาะ
เอามาปีไปไหม เดี๋ยวยังขายมันเย็นไปละป้า
ไปแล้วพ่อนะ ซื้อน้ำแข็งเขาไม่เขาให้เขามาเนี่ย
แล้ว
อ้าวบ่เห็นบ่ได้โทรเขานะโทรได้ไหม
ค่อยไปเอามาให้เราก่อน
ไม่โทรแล้วเขาไม่มา
โทรว่าอยู่ไสไปละซื้อได้อยู่บ่
ไม่ไม่เขาไม่รับเลย
ไปเมื่อเขายุดแอม
ไม่รับก็จะเป็นไรไปไปซื้อบ้านม่วงไหมไป
เขาเอาน่ะ
บอกแล้วเด้อ
ไม่จะได้ไปซื้อของน้ำแดงซื้อนั่นน่ะ ซื้อพวกลูกชิดน่ะนะ
จักเขาว่าเราเขาพาเราลุงพาไปซื้ออันมาใหม่อยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้ไปเห็นถนนไหมอยากกิน
หืมซื้อไปก่อน
ทำไมเหมือน
อยากกินของหวาน
มาใหม่เหมือน
เอาป้าเดสอะ
จะได้ไปหาของหวานกิน
ปลาทอนคักเลยไม่เอา
ฮะ
ค่อยเอาออกเขาขับมาเลย
ป้าเดส
แล้วยังละมาเราว่าค่อยอาบน้ำก่อน
คอยกินก้อนแล้ว
นะค่อยอิ่มแล้วกินรสเจ้าแบบ
พี่เขาน่ะกินโลด เขาน่ะค่อยของค่อยน่ะคือมันเข้าไม่คักเขา
บ่กากแล้วอันหนึ่งเขาเย็นบ่เปื่อย
เอาคอยในจานนะเนี่ยอยู่
เอ๊ะเขาค่อยนึ่งมาเด็กมันต้องอย่างกิน
คอยก็เสียดายข้าวยังว่าคอยก็ดันกินน้ำเบิด
ครอบหนึ่งมาสู้อันอัน หนึ่งเปื่อปลาน่ะแล้วเมื่อวานนี่สี่สิบว่ามีผู้ใดมากินเขา
เมื่อแล้วยังเราไปงาน
เมื่อวานนี่นะ
ไปงาน
ข้างนอกเอาไปใส่กุญแจรถไอ้กุญแจห้อง
เพื่อ
มันอยู่ทางโคกมันกุญแจลุงกันแล้ว
ใส่อย่าง
มันเป็นกุญแจน้อยๆสองอัน
กูเห็นเอารถไหนมัน
จากเลย
แม่นเพิ่นปลดออกว่ะ
มันเมื่อนั้นที่ผม
ไม่ล้างไม่ได้
ลุงเอาโพ่งอันนั้นนะคือผมนะมันจะมีอยู่สองดอกอยู่นั่นล่ะ
เอาไม่ได้นำเลย ไม่ได้นำเลยแบบนี้
นอกจากว่าเขาแก้อ้อสองอันนะ
ยานบาลำคาญนะแกเอาไว้เนาะ
ยันว่าอันนั้นน่ะคล้ายๆคันแก้อ้อกับซีเฮสองดอกกันล่ะ
เขาไม่ได้
ลุง
คันมี
เขา
ว่าไปเอา
แก้อ้อ
ไม่ได้แกะเขา
น้ำมา
กับมี
บอกว่าเขาไม่ได้แกะ
ให้ลุงไม่ได้น้ำได้หนึ่งน้ำเลยละ
ครับ
บ่มีครับว่า
มันบ่มีก็
มันจะเป็นดอกน้อยๆดอกดอกน้อยๆ
แสดงว่าเจ้านะ
สองดอก อยู่ในพงของลุงนั่นล่ะ
เมื่อนี้มีตังห้องก๋วยเตี๋ยวบ่
ก็เหลือห้องลุงพันไม่ได้ลูกแจเฮาบอก
ครับมันหากุญแจไม่เห็น
ซื้อมาไหม อยู่ร้าน
เอาเลื่อยไปตัดเลยน่ะ
อยู่ร้าน
เอาไปเลื่อยไปตัดทิ่มเลยน่ะ
นิดหน่อยนั่นแหละเนาะเขาเอาลวด
เอาไหม
เขาเอาเข้าไปแล้วเฮ็ดก็แบบ
เอาลูกแจทิมแล้วค่อยถ่ายไหม
เอาสต็อปเพื่อนนะเด้ออันนั้นน่ะ
ค่อยถ่ายไหมค่อยไม่ได้ยาก
ของผู้ใดนะ
อ่ะ
ของค่อยนี่
แล้วตัดออกตัดทิ่ม
ตุ้ม
อยู่ไหน
เลยแล้วกุญแจเนาะ
โฮมตุ้มโฮมกัน
ครับครับ
นี่นี่ ไปปิดนะ
ก็เลยมากินดิบบ่
อืม
เจ้าต้องถ่ายไหมอ้าวคือไม่เห็นสะ
เดี๋ยวกิน
ไม่เห็นมันดับแล้ว
ก็ก็บ่